ค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ และก็สวัสดีหลังหวยออกนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 มกราคมพ.ศ. 2566 นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะมาพูดคุยหลังหวยออกนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอแสดงความดีใจกับ FC ทุกท่านที่โชคดีนะคะ และก็เสียใจกับท่านที่ยังไม่ถูกด้วยนะคะ งวดนี้ก็จะสู้ๆไปด้วยกันใหม่นะคะ ก็สำหรับตัวเลขที่แอดนำเสนอก็มีเข้าอยู่ไม่กี่คลิปนะคะ ตัวเลขที่เข้าก็จะมีของพ่อน้องแจ๊ดนะคะ พ่อน้องแจ๊ดให้ 981 นะคะ ตัวเลขก็เข้า 8998 นะคะ ถ้า FC ท่านใดนะคะ ได้ซื้อได้ติดตามตัวเลขของพ่อน้องเจ็ดก็คงจะโชคดีไปกับพ่อน้องเจ็ดนะคะ แต่ว่าสำหรับตัวแอดเองนะคะไม่โชคดีนะคะ ตายเรียบเหมือนเช่นเคยนะคะ เพราะว่าแอดก็ซื้อนะคะ 7997 ซื้อนะคะ 5445 ซื้อนะคะ เฉียดไปเม็ดเดียวนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ก็น่าเสียดายจริงๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ งวดนี้ก็ยังคงตามต่อเหมือนเดิมนะคะ และก็สำหรับตัวเลขของน้องแจ๊ดในงวดที่ผ่านมานะคะ หลุดนะคะไม่เข้านะคะ ก็ต้องขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ทำให้ผิดหวังนะคะสำหรับเรื่องตัวเลขนะคะ แต่ก็จะสู้ๆไปด้วยกันใหม่นะคะ ยังไงก็อยู่เป็นกำลังใจให้กับแอดและก็น้องแจ๊ดด้วยนะคะ แล้วก็เซียนทุกคนด้วยนะคะ ก็สำหรับความฝันของแม่แอดนะคะ ที่แม่ให้77นะคะ แล้วก็อายุของแม่79นะคะ ตัวเลขก็ออก89นะคะ เฉียดไปเม็ดเดียวนะคะ ก็น่าเสียดายจริงๆนะคะ ก็เรื่องตัวเลขนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะไม่ว่ากันนะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ และก็เลขของน้องแจ๊ดนะคะแอดก็ซื้อ 8778 นะคะ ตัวเลขก็ออก 89 นะคะ เฉียดไปเม็ดเดียวนะคะ2เม็ดนะคะ เพราะว่ามันล่างมันออก 89 นะคะ น้องแจ๊ดให้ 87 นะคะ 87 88 89 นะคะเฉียดไป2เม็ดนะคะสำหรับเลขน้องเจ็ดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเลขของพ่อน้องเจ็ดเข้าแล้วนะคะ ส่วนมากก็จะสลับกันเข้านะคะ ถ้าเลขพ่อเข้าเลขลูกไม่เข้า ถ้าเลขลูกเข้าเลขพ่อไม่เข้านะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ บางทีก็ เข้า มาด้วยกันนะคะ บางงวดนะคะ เหมือนงวดที่ให้ 991 นะคะ ของพ่อก็ให้ 991 ของน้องเจ็ดก็ให้ 991 นะคะ ตัวเลขก็ออก 91 นะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้ก็จะสู้ๆไปด้วยกันใหม่นะคะก็ยังคงตามต่อเหมือนเดิมนะคะยังไงก็อยู่เป็นกำลังใจให้กับเอสด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องละออง channel ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เอสก็จะพา FC ทุกท่านนะคะมาชมดอกไม้โปรยทานนะคะเพราะว่าเป็นของหลานเอสเองนะคะที่ทำนะคะเผื่อว่ามีใครสนใจนะคะอยากจะสั่งนะคะเผื่อว่าใครมีงานบุญงานบวชนะคะอยากจะ สั่งดอกไม้โปรยทานไปทำบุญนะคะก็สามารถสั่งได้นะคะเดี๋ยวแอดจะพา FC ทุกท่านไปรับชม ไปด้วยกันเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะหาตัวเด็ดๆมาฝาก FC เหมือนเช่นเคยนะคะตามแอดมาเลยค่ะ วันนี้ก็จะพา FC นะคะมาชมดอกไม้สวยๆนะคะ นี่นะคะดอกไม้สวยๆใครที่สนใจนะคะ
เหรียญโปรยทาน
ดอกไม้เหรียญโปรยทานนะคะนี่คนทำสวัสดี FC ก่อนสวัสดีค่ะนี่นะคะคนทำนะคะคนทำก็สวยดอกไม้ก็สวยนะคะ
ทำตาม
ก็เป็นหลานของแอดละอองเองนะคะนี่นะคะ วันนี้ก็มีสินค้ามาแนะนำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ทำเองใช่ไหมคะคุณหลานโอ
ทำเอ้งค่ะ
ยเก่งจังเลย
ว่างๆก็ทำ
อ๋อหลังจากเลิกงานเนาะ หลังจากเลิกงานก็ทำดอกไม้นะคะ
ไว้ขาย
อุ้ยทำได้ฝีมือจริงๆเลยสวยจริงๆมีหลายดอกเลยเนาะ
สวยทุกแบบค่ะ
อ๋อสวยทุกแบบเนาะ
สวยทุกแบบ
ค่ะเผื่ออ๋อไหนมีดอกอะไรบ้างเนาะขายยังไงเนาะ
ดอกบัวปทุมมาก็มีดอกบัวอันนี้เขาเรียกดอกบัวอะไรนะดอกบัวดาว
อ๋อ ดอกบัวดาวโอ้ยสวยมากงามมากๆเลยค่ะอ๋อ
อันนี้ดอกบัวดาว ถุงหนึ่งจะมี20ดอกมันเป็นงานตัวเปล่าเราสามารถเอาไปใส่เหรียญทีหลังได้
อ๋ออันนี้ทุงเท่าไหร่ล่ะดอกเท่าไหร่คะ
อันนี้ดอกถุงนี้จะ99
อ๋อราคาจะแตกต่างกันเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้
ถ้าแบบนี้ก็จะเป็น59
แบบนี้ 59เนาะ
เป็นกุหลาบแย้ม
โอ้ยสวยจริงๆเลยนะคะ
ถ้าแบบผลไม้แบบนี้ก็
โอ้แก้วมังกร
แก้วมังกรใช่อันนี้ก็จะเป็น59
อ๋อ แก้วมังกร59 บาทเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ
อันนี้ส้ม
้
ส้มนี้ก็49
โอ้49 บาท
ถุงหนึ่งจะมี20ชิ้น
อ๋อ อ๋อจ้ะ
เนี่ยอันนี้จะเป็นแตงโมอันนี้ก็59
โอ้ มีครบชุดครบแบบเลยนะคะ
อันนี้เป็นลูกส้มตัวเปล่า
<laughs> อ๋อ
50ลูก75บาท
อ๋อจ้ะ
มันมีหลายแบบ มันหลายอย่าง
อ่ะอันนี้ล่ะ
อันนี้89 บาท
อันนี้89เนาะ
ใช่ ดอกบัวดาว
อ๋อราคาก็จะแตกต่างกันเนาะเพราะว่าความ
แตกต่างกัน ยากความยาก
ยากไม่เหมือนกันเนาะ
อันนี้กระเป๋า
โอ้ยอันนี้สวยจริงๆเลยนี่อันนี้
120 บาทพร้อมเหรียญ
ใส่เหรียญแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ20 ชิ้น
อ๋อ สวยจริงๆเลย
เราจะมี หมอนมงคล อันนี้ก็มีเหรียญแล้ว
อ๋อ อ๋อใส่เหรียญแล้วเนาะ อันนี้เท่าไหร่ละเท่าไหร่ละ
อันนี้100
100 บาท
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้100
ค่ะ
มีหลายอย่าง
เนี่ยนะคะเดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะมีหลายอย่างหลายราคานะคะแตกต่างกันนะคะเพราะว่า ทำก็ยากไม่เหมือนกันเนาะความยากนะคะเนี่ยนะคะ สวยงามจริงๆเลยนะคะเผื่อว่า FC ท่านใดนะคะที่กำลังมีงานบวชนะคะหรือว่า เอาไปทำดอกไม้
กฐินเสียบ
กฐินนะคะ
ไม้กฐินอะไรอย่างนี้
เนี่ยนะคะเอาดอกไม้เสียบกฐินนะคะก็สามารถสั่งได้นะคะ
ผ้าป่า
เบอร์โทรนะคะนี่เดี๋ยวแอดจะให้ดูเบอร์โทรนะคะ นี่เบอร์โทร FC ที่อยากจะสั่งนะคะก็สั่งโทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0834828141 นะคะ ชื่อเฟซบอกพุนี่ เฟซบุ๊กนี่นะคะตามนี้ได้เลยนะคะ
แต่ว่าใครอยากได้แบบเยอะๆอ่ะต้องสั่งเผื่อ
นี่ค่ะ อ๋อแล้วก็เฟซของคนทำเฟซอะไรเนาะ
ถ้าใครอยากได้เยอะ ธนพรสมนามภาษาไทยเลย
ชื่อเฟซธนพรสมนามคนทำเนาะคนทำโดยตรงเนาะแต่ว่าวันนี้เอามาฝากให้น้องสาวขายให้เนาะ เนี่ยนะคะ
แต่ถ้าใครอยากได้เยอะๆต้องเผื่อเวลาคนทำด้วยเด้อ
ถ้าใครอยากได้เยอะๆต้องใช้เวลาสั่งเผื่อเนาะ
เผื่อไว้ก็ดีเพราะว่าจะได้ทำให้ได้ทัน
อ๋อค่ะแต่ว่าตอนนี้ของก็มีเท่านี้เนาะเท่าที่เห็นนี้เนาะก็
นี่ ก็หลายร้อยอยู่นะ
โอ้หลายร้อยดอกเนาะ แต่ว่าสนใจใครสนใจสั่งได้นะคะมีแต่ดอกสวยๆเลยนะคะโอ้ยทำยังไงเพราะว่าใครอยากมี
400-500 ดอกได้อยู่
ที่ว่ากำลังมีงานบวชนะคะอยากจะหาดอกไม้โปรยทานนะคะสามารถสั่งได้นะคะหรือว่าดอกไม้กฐินนะคะ เอาไปทำกฐินนะคะนี่นะคะมีแต่ดอกสวยๆเลยโอ้ยอันนั้นดอกอะไรเนาะ
อันนี้เขาเรียก
โอ้ย
กุหลาบอะไรไม่รู้อีกแบบหนึ่งนะจำไม่ได้
โอ้ยทำไม
อันนี้จำไม่ได้ว่า69หรือ79เนี่ยแหละ
อ๋อแต่ว่าราคาก็มีไว้แล้วเนาะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ติดราคาเนาะ
มี ไม่ได้ติดราคา
ค่ะเพราะว่า รีบนะคะแต่ว่าถ้า FC ท่านใดสนใจนะคะก็สามารถทักแชทหาเจ้าของโดยตรงนะคะธนพรสมนามนะคะหรือว่า ไอ้โทรสั่งกับเบอร์โทรน้องสาวได้นะคะนี่นะคะเตือนหลังมันนะคะ เนี่ยนะคะ เบอร์โทรนะคะ โทรสั่งได้ตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าช้าหมดอดนะคะดอกไม้สวยๆนะคะ โอ้ย มีแต่ดอกสวยๆและ
ต้องรีบสั่งจองไว้
มีแต่ดอกสวยๆเลยค่ะนี่นะคะ ทำฝีมือจริงๆเลยนะคะ คนทำเนาะ โอ้ยถ้าแอดนะแอดทำไม่เป็นเด้อจ้า <laughs> แอดหาแต่หวยนะ FC เนาะแอดหาแต่ตัวเลขถนัดค่ะ แต่ว่างานแบบนี้ไม่ถนัดนะคะนี่นะคะ สวยจริงๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณ FC มากจ้า สวัสดีจ้า